โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาทำคอนเทนต์นะครับ TOF นะ เป็นหัวข้อของการหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับ นะฮะตั้งแต่การเขาเรียกว่าอะไรนะ หาชิ้นไหนก่อนดี หาค่าสถานะสุ่มไหน นะครับ แล้วอันไหนบ้างที่มันดีแล้วก็ ไม่ดีนะครับในส่วนของค่าสถานะสุ่มเดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะ เริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยก็คือเรื่องของอุปกรณ์เนาะ โอเค อย่างแรกเราก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะ ซึ่ง เราจะเห็นว่า เราจะเรียงเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียงระดับ การบวกเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องของความ เขาเรียกว่ามันเป็นส่วนตัว ผมคิดเห็นว่าแบบนี้มันดี หรือว่า มันดีที่สุดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ณเวลานี้ผมเล่นแบบนี้ผมเข้าใจแบบนี้ผมก็เลยมาอธิบายแบบนี้มาแชร์แบบนี้นะ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนด้วยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีความรู้มากไงก็ต้องขออภัยตรงนี้มาก่อนแต่ว่าใครที่สนใจในส่วนของข้อมูลตรงนี้ก็เอาไปใช้บางส่วนที่มันถูกต้องแล้วกันอันไหนผิดพลาดไปก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคเราก็จะมาดูกันนะว่าอะไรบ้างนะครับอันดับความสำคัญนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถุงมือนะครับตัวถุงมือเนี่ย นะครับจะมีค่าสุ่ม นะครับ ค่าสถานะสุ่มเนี่ยเขาจะมี critical ด้วยนะครับเขาจะมี critical ด้วย ซึ่งตรงนี้สำคัญมากก็คือ ถ้าเราจะต้องเอาของดีๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นตอนที่เราขึ้นฟ้ามาม่วงเนี่ยค่าสถานะสุ่มที่ดีเนี่ยก็ในเนี้ย ควรจะมีโจมตีแล้วก็ critical ติดอยู่ นะครับแล้วก็มาสุ่มดาวอีกทีหนึ่งว่าอันนี้ได้เลยผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาก็คือรองเท้าครับที่จะมีโอกาส ออกค่าสถานะสุ่มที่เป็น critical เนี่ยเหมือนกันนะครับอันนี้คือเรื่องของค่าสถานะสุ่มนะส่วนชิ้นอื่นๆนะครับทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นนะจะมีค่าสถานะเป็นโจมตีเหมือนกันซึ่งตรงนี้สำคัญมากสำคัญยังไงเดี๋ยวผมอธิบายต่ออีกนะครับในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ก็ สังเกตดีๆว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมพยายามจะทำให้ ทุกชิ้นเนี่ยมันมีค่าโจมตีนะครับ แต่ว่าอันไหนที่มันไม่มีก็ ต้องค่อยๆไปครับนะโอเคประมาณนี้นะครับโดยที่ การที่เราสุ่มดาวนะครับนะฮะจริงๆคลิปมันไม่นานมากเลยนะครับการที่เราสุ่มดาวเนี่ยก็คือ การใช้อุปกรณ์นะครับ เสริมพลัง นะครับโดยการเลื่อนขั้นของมันจากการที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะการที่เราตีบวกอัปเกรดลงไปเนี่ย นะครับมันจะทำให้ เขาเรียกไงมันจะเป็นเนี่ยเลือกนี่ไงเลือกหนึ่งค่าพลังจากด้านบนสำหรับแต่ละความก้าวหน้าก็คือ ผมคิดว่ามันไม่ได้เลือกนะเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดในอนาคตมันจะมีปิดอันไหนที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราปิดทิ้งได้แต่ว่าณเวลาเนี้ย จากความรู้ที่ผมมีนะครับจากที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือมันไม่สามารถกดอะไรได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มครับหนึ่งการขึ้นมา1ดาวก็อาจจะไปสุ่มโดนค่า critical เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อจะกี่ดาวอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค ต่อมานะครับเรื่องของการวางแผนณปัจจุบันนะณปัจจุบัน ของวันที่29นี้เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ เลเวลตันอยู่ที่ประมาณ52นะ ซึ่ง52เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วการวางแผนของผมเนี่ย ก็เดี๋ยวอธิบายดูนะครับ โอเคปฏิบัติการร่วมนะ อ๋อเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันสำหรับ การหาของทองอีกที่หนึ่งนะครับปะทะสุดเขตแดนนะครับ อันนี้ถ้าไประดับยากสุดเนี่ยที่มันเป็นระดับยากเนี่ยไม่ใช่ยากสุดระดับยากเนี่ย มันจะเป็นบอสนะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ฆ่าได้แค่ ผมเองก็ฆ่าบอสได้แค่3ตัวเหมือน2ตัวนะครับไม่ได้เกิน3เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผม ได้ full team มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงอีกทีนึงแล้วกัน นะสำหรับปะทะสุดเขตแดนระดับยากนะครับ นะ โอเคนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่หาได้ก็คือแต้มทองนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับการหาจากแต้มทองก็ลงจาก รูหนอน นะผม รูหนอนนะครับโดยที่จะสามารถเอาแต้มมาแลกตรงนี้ได้ ถ้าให้แนะนำนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับแต้มตัวนี้เก็บเอาไว้แลกพวก ถุงมือหรือว่ารองเท้าก่อนจะดีกว่า นะครับอันนี้คือส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัว นะครับหรือใครที่แบบอยากจะเพิ่มค่า CS เร่งหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็สามารถ เติมชิ้นไหนก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเราทำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีค่า option ดีแล้วเราจะเสียแค่อย่างเดียวมันจะได้ไม่ต้องมาจบอะไรอย่างนี้คือหา option ที่ดีที่สุดก่อนแล้วค่อยตีบวกจะได้คุ้มเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคเรามาพูดต่อนะถึงเรื่อง ปฏิบัติการร่วมนะครับโดยการวางแผน ในวันที่29ตอนที่เลเวล52เนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ว่าณเวลานี้ ตัว dungeon ระดับความยากที่เป็น เลเวล60เนี่ย <coughs> มันจะอีกหลายวันเลยนะครับ ก็ถ้าณเวลานี้เขานับ1วันต่อเลเวลเนี่ยเราก็จะรออีกประมาณอาทิตย์ <coughs> อาทิตย์ประมาณ8วันแล้วกัน ถูกไหมแต่ ใน8วันนี้ ใน8วันนี้เราควรจะทำอะไร ใน8วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมทำเลยนะอย่างวันนี้คือวันจันทร์วันเริ่มสัปดาห์นะครับผมก็จะเริ่มเขาเรียกว่าซ่อมโดยซ่อมของ ซ่อมการหาของโดย stamina ที่ผมมีอยู่ นะครับก็คือ มาหาค่าสุ่ม นะครับของวันจันทร์นี่คือวันจันทร์ถูกไหมวันจันทร์เนี่ยผมก็จะหาเท่าที่ได้ละ ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผมก็จะไม่ฝืนละเพราะว่ามันเปลืองตังค์ นะ ค่าสถานะสุ่มเนี่ยเราก็จะเอาให้ได้โจมตีครับติดโจมตีมาก่อน <coughs> ถ้าจะดีนะครับไปติดโจมตีของเราเพิ่มเติมก็คือ เราเล่นทีมสายฟ้าถ้าเราได้ค่าโจมตี ค่าโจมตีสายฟ้า หรือได้เลือดเพิ่มอะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับออฟของ เกาะแขนป้อมปราการของผมนะครับ นะส่วนใครเป็นไฟก็มีโจมแต่อย่างน้อยต้องควรติดโจมตีแล้วทำไมถึงติดโจมตีเพราะทำไมถึงต้องติดโจมตีเพราะอะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับวันอังคารเดี๋ยวเราหาวันอังคารนะครับเราจะหากางเกงซึ่งผมก็ยังไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะซ่อมในวันพรุ่งนี้เหมือนกันพรุ่งนี้ก็จะมาดูว่าไอ้ stamina ที่เราได้มาต่อวันเนี่ย จะดวงดีหรือดวงส้นตึกแค่ไหนนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นอีก <coughs> หนึ่งอันที่ผมจะทำในวันอังคารนะครับ นะส่วนมันจะไปได้อะไรเพิ่มเติมจะไปได้อะไรแล้วแต่ดวงแต่ผมบอกเลยอย่าไปหวังมากได้โคตรยากเลยนะครับต่อมาเรามาพูดถึงวันพุธนะวันพุธก็จะเป็นเกาะไหลนะครับเกาะไหลเหมือนกันเกาะไหลนี่ เราก็หาค่าโจมตีเป็นเบสแล้วก็อาวุธเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับที่ผมพูดมา สองอย่างก่อนหน้านี้นะครับเอามาวันพฤหัส โอเควันพฤหัสเป็นดันนี้นะครับเป็นรองเท้าสำคัญมากครับ ก็คืออีก อย่างวันนี้วันจันทร์ถูกไหม อีกจันทร์อังคารพุธ อีก3วันเนี้ย3วันเนี้ยผมทำอะไร3วันเนี้ยผมจะเก็บ นะครับขวดนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าหลายๆช่องเขาแนะนำกันไปหรือยังนะครับแต่ว่าผมจะมาแนะนำ นะครับก็คือ สารละลายพลังชีวิตนะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถซื้อได้วันละ4ขวดนะครับโดยที่ขวดแรกจะเสีย50เพชรดำขวดที่2จะเสีย100เพชรดำขวดที่3และขวดที่4จะเสีย200เพชรดำซึ่งผมเป็นสายประหยัดนะครับไม่ได้เติมเงินเยอะผมก็จะเติมแค่ขวด1กับขวด2ถ้าเกิดว่า เพชรดำผมเหลือผมอาจจะเติมขวด3นี่แหละเพราะว่า สุดท้ายแล้ว อย่าลืมนะว่าค่า CS ของตัวละครเนี่ยคุณ ค่า CS ของคุณเนี่ยมัน บางครั้งเนี่ย ไอตัวคอนเทนต์หาของเนี่ยมันเป็นอะไรที่เงินนะซื้อไม่ได้นะคือจำกัด4ขวดเนี่ยบางทีอาจจะต้องลงทุนสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนนะสุดท้ายแล้วแต่คนเพราะว่าเกมก็บอกแล้วว่าเล่นเกมแล้วใช้จ่ายอย่างพอประมาณซึ่งผมทำไม่ได้หรอกเหมือนกันก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผมก็จะเก็บ เอาไว้เนื่องจากตอนแรก ผมบอกว่าผมโคตรซวยเลยคือ ผมได้เก็บไหมนี่ผมก็ได้เก็บแต่ว่าไอ้วันที่ผมเก็บอะครับผมไม่ออกรองเท้าดีๆเลยครับ คือไม่ออกเลยครับเนี่ยให้ดูได้เลยว่าได้รองเท้ามา2คู่ option ออกโจมตี อีกอันนึงออก critical ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดข้ามไปข้ามมา ผมจะร้องไห้นะครับนะผมจะร้องไห้นะครับ ก็คือถ้า2ชิ้นนี้รวมกันได้แล้วเอา option มารวมกันได้ผมรวมกันไปแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะซื้อวันละ2ขวดหรือวันละ4ขวดเพื่อเตรียมไว้สำหรับวันพฤหัสอะไรนี่คืออันนี้คือการเล่นของผมนะ ย้ำว่าเป็นการเล่นของผมเองนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเราไปอธิบายกันต่อนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะ loop ประมาณนี้ครับน่าจะ loop ประมาณนี้ น่าจะ loop ประมาณนี้ก็คือ พอเว้นช่วงวันพฤหัสไปเนี่ย ผมก็ถ้าผมได้รองเท้านะครับถ้าผมได้รองเท้าเนี่ยผมอาจจะหยุดละ นะหมายถึงว่าหยุดหารองเท้าแล้วก็ไปซ่อมอุปกรณ์อื่นๆให้มีค่าโจมตีทุกชิ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกคือไปเอาค่า damage สายฟ้าหรือว่า damage ไฟอะไรที่ตัวเองมีในทีมอะไรหรือ damage น้ำแข็งอะไรเงี้ยก็ถ้ามีก็จะดีมากก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าสถานะสุ่ม นะครับตัดออกมาตัววันศุกร์อ่ะ วันศุกร์เราก็มาซ่อมนี่อ่ะมาซ่อมทำไม่ได้ อ่ะจันทร์อ่ะแล้วก็มาซ่อม ซึ่งไอ้ปลอกแขนนี้จริงๆมันมีจันทร์ เสาร์ศุกร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องรีบครับก็ ใช้ stamina ที่มีไม่ต้องไปลงทุนเยอะ ก็คือเดี๋ยวมันก็วนมาให้เราได้จนได้ไม่ต้องห่วงหรอก นะเพราะว่าอย่าลืมว่า พอตัดไปที่60เนี่ยมันก็จะ drop มันจะ drop 2ชิ้นด้วยนะครับแต่ว่า จากที่เห็นแล้วเนี่ยมันแทบจะ drop ไม่ทับ ถามไม่มีทับไม่มีนะครับอย่าลืมว่าเนี่ยเราไม่ต้องไปเร่งเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ในช่วงดัน60เนี่ยเขาก็จะมีชิ้นอื่นๆให้เราอีกนะครับเขาจะมีชิ้นเดิมอยู่ แค่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เพิ่มอยู่แล้วนะครับ หลักๆที่ต้องหาเพิ่มเติมก็คิดว่าน่าจะเป็น ตัวไหลปะอ่ะตัวไหล เนี่ยมันได้อยู่แล้วครับ ก็แค่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆหาอย่าไปฝืนนะ สุดท้ายแล้วเชื่อผมเลยว่า ถ้าเราไม่เติมเงินมากเดี๋ยวเราก็ได้ครบครับแค่เราได้ช้ากว่าชาวบ้านเขาค่าเสียเราช้ากว่าเขาก็ไม่เป็นไรหรอก นะประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของ สถานะสุ่มเนาะอ่ะต่อมาครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึงก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ค่าสถานะสุ่ม ทำไมเราถึงเอาค่าโจมตี ทำไมเราถึงไม่เอาค่าโจมตีไฟฟ้ามาเลยล่ะ แล้วทำไมค่า critical มันอะไรยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวมาอธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับย้ำว่าตามความเข้าใจของผมนะครับ นะ ใครที่ให้ความรู้อะไรเพิ่มเติมได้หรือว่าอยากจะแชร์ข้อมูลกันนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าอยากโอ้ตรงนี้พี่มันไม่ถูกนะอะไรอย่างนี้ผมรับฟังนะครับผมจะได้พัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไปกับ คนที่มาดูด้วยนะครับโอเคนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการ critical ไอ้ค่า critical ที่อยู่ในสถานะสุ่มเนี่ยมันจะมาเพิ่มตรงนี้เนาะซึ่งมันจะเพิ่มอัตราการ critical ตามความเข้าใจของผมก็คือ 28.55% เนี่ยเมื่อคู่ต่อสู้มีเลเวลเดียวกันนะครับคือเขาอธิบายมาแค่นี้ผมเองก็ไม่รู้จริงๆนะ แต่ ไอเลเวลที่มันสูงกว่าเนี่ยสมมติ monster level 70 80อะไรเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนับเปอร์เซ็นต์ยังไงแต่ว่าตอนนี้เราเข้าใจแค่นี้ก็เข้าใจแค่นี้นะครับใครที่เข้าใจหรืออธิบายได้เพิ่มเติมรบกวนด้วยนะครับ ค่า damage ตัวคูณอันนี้มี 50% อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มในอนาคตยังไงนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพวกเก็บ buff เก็บอะไรเงี้ยมันจะทำให้ค่า critical ตรงนี้น่าจะคูณได้อยู่หรือมั้ง โอเคต่อมาโจมตีกายภาพ โจมตีทั้ง4อันนี้นะครับทั้งกายภาพธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าเนี่ยตามความเข้าใจของผมแล้วนะครับมันคือธาตุครับ เพราะฉะนั้น การที่เราได้ค่าสถานะสุ่มของอุปกรณ์ แต่ละอันมาเนี่ยก็คือมันจะมาเพิ่มค่าธาตุตรงนี้นะครับโอเคต่อมาผม แล้วทำไมในทุกอุปกรณ์ แล้วทำไมในทุกอุปกรณ์ทุกชิ้นจำเป็นต้องมีค่าโจมตีนะครับทำไมต้องมีค่าโจมตีนะครับ ทำไมอุปกรณ์ของเราทุกชิ้นต้องมีค่าโจมตีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับอันนี้ผมจะทำให้เห็นเลยผมไม่ได้มั่วซั่วนะก็คือเห็นไหมครับว่าชิ้นนี้นะครับผมไม่มีค่า สถานะโจมตีไฟฟ้าเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ รองเท้าชิ้นเดียวกันนะครับรองเท้าชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็ มีแค่ค่า critical ถูกไหมแล้วก็มีไฟแต่เมื่อกี้เราจะดูไฟฟ้านะเดี๋ยวเราจะดู base ของไฟฟ้านะครับ เราจะให้ดูกันว่า base ของไฟฟ้าตอนนี้ที่เรามีคือ1279นะครับเอ้ย6279นะครับ6279นะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นนี้ใส่ลงไป นะครับ ก็คือตัวรองเท้านะครับตัวนี้ติดตั้งไปนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเลยปึ๊บแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับว่า6279ป่ะผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ในแชท เห็นไหมว่ามันถูกเพิ่มขึ้น นะครับซึ่ง การที่เรามีบัฟไม่ใช่ดิการที่เรามีค่าสถานะสุ่มโจมตีในทุกๆชิ้นเนี่ย มันจะเพิ่ม ค่าเนี่ยค่าโจมตีทางธาตุเนี่ยทุกอันเลย นะครับ ซึ่งถ้าเรามีเป็น base เอาไว้แล้วก็ มีเป็น base เอาไว้เนี่ยแน่นอนว่าสังเกตดีๆคือมันขึ้นเลย มันขึ้นเลย ซึ่งมันจะเยอะกว่าสำหรับส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ damage ของ ตัวละครเรามัน balance นะครับหรือว่า ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์ในธาตุอื่นเลยเนี่ยการหาโจมตีธาตุไฟฟ้ามารัวๆอย่างของผมเองเนี่ยถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้นะ แต่ว่าเวลามันเจอแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะเวลามันเจอมอนประเภทอื่นอะ แล้วมันกันค่าสถานะเราอะผมรู้สึกว่า มันไปยากมันต้องไปพึ่งพาคนอื่นมันทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นการมีเบสค่าโจมตีเอาไว้สูงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแย่อีกอย่างหนึ่งทุกอุปกรณ์เนี่ยก็มีค่าโจมตีที่สูงอยู่แล้วในระดับหนึ่งด้วย เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ในส่วนของการอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของทำไมถึงต้องมีค่าสถานะสุ่มโจมตีใน อุปกรณ์ ในทุกๆชิ้นนะครับ นะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอเอากลับไปก่อนเพราะว่า ตอนนี้ต้องการใช้ critical นะต้องการใช้ cri นะครับไว้ boost damage นะครับต้องการ cri ไว้ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลที่ผมพอจะมีนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ ผมนะครับ live stream อยู่ใน Twitch นะ โอ้โหเสียงแห้งแล้วเป็นไง อัดคลิปเดียวนะครับคอแห้งแล้วนะเสียงเหลืองหลงแล้วนะฮะอย่างนี้นะครับก็สามารถติดตามมาในช่อง Twitch นะครับ Dejavu Shot ได้นะ นี่ไงมีเปิด เดี๋ยว อ้าวโลกแล้วไง นี่ไงโลกแล้วไง นะ โลกแล้วไงนะก็สามารถ ตามมาดูได้ที่ช่อง Twitch Dejavu Shot นะครับก็ stream ทุกวันนะ แต่เล่นเกมไหนบ้างไม่รู้อันนี้นะฮะแต่ว่า TOF ก็ยังเป็นคอนเทนต์ที่เล่นอยู่ ในทุกๆวันนะครับก็สามารถมาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเอาอะไรมาอธิบายอีกหรืออยากจะรู้อะไรอีกผมถ้าเกิดว่าผมพอจะมีข้อมูลก็จะมาทำคลิปให้ฟังแล้วกันให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ